แล้วก็ช่วงที่จะขับไข่เนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตนะครับเนี่ยตะปิ้งตรงนี้นะครับมันจะล่นลงมานะปกติแล้วเนี่ยตะปิ้งตรงนี้มันจะสนิทนะครับที่ผมดันลงไปให้เนี่ยมันจะสนิทแล้วตรงนี้มันจะเพเยอเพราะว่าเพเยอตรงนี้ตะปิ้งตรงนี้มันจะบวมออกมานะเวลามันบวมออกมาเนี่ยคือคุณพร้อมที่จะให้ไข่ให้ลูก นั่นคือวิธีการลักษณะของการดูนะครับการดูนะครับสำหรับแม่ปูนะครับเพื่อนๆนะไข่ให้ลูกนะครับ ก็อยู่อย่างนี้เห็นไหม นะเปิดบ่อนะครับให้ดูกันนะครับ นี่คือถ่ายน้ำนะครับ เราช่วงที่เราถ่ายน้ำนะครับ เราสามารถมาเปิดนะครับ แล้วเราก็สามารถมาดูนะพฤติกรรมของปูนาได้นะครับ นี่เห็นไหม นี่สังเกตนะครับ เพื่อนๆนะให้สังเกตดูว่า ช่วงที่ปูไข่ปูท้องนะเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูไหมเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่นะครับที่เห็นนะครับที่เห็นเนี่ยนี่คือเป็นตัวเมียทั้งหมดเลยนะ ตัวผู้มันจะอยู่ข้างล่างเนี่ยตัวผู้จะอยู่ข้างล่างนะส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมีย ลักษณะพฤติกรรมอย่างเงี้ยก็คือปูนะครับ ตัวที่มันพ้นจับคู่ผสมพันธุ์ไปแล้วเนี่ย มันกำลังหาที่อยู่ที่ซ่อนเพื่อจะทำการขับไข่นะครับ เพื่อที่จะทำการออกลูกมันนะขับไข่ออกลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมของแม่ปูท้องปูไข่เนี่ยมันจะเงียบ เนี่ยตะปิ้งเนี่ยตัวโดยเฉพาะพวกตัวแห้ง